เขาบอกว่าพระ สองพระมหาหลอกพระเอกหมอลำฉันบวชเซ็กหมู่โอ้ยตายตาย ไปบวชแล้วยังจะทำแบบนี้อีกเหรอ คือบวชแล้วยังจะทำอีกเหรอ ไม่เข้าใจ นี่ แจ้ง ขออายัดตัวทักษิณฟันคดีหนึ่งหนึ่งสองหลังสิบพักโทษอัยการชี้มีสามแนวทางแบไต๋ยื่นประกันได้เขาให้ประกันอยู่แล้ว เขาไม่หนีอยู่แล้ว เขามาถึงขนาดนี้เขาไม่หนีหรอก เนี่ย เขาไม่หนีหรอก แจ้งบอกว่าผู้สูงอายุอาจจะยกเว้นติดกำไร อี เอ็ม โชว์หมายจับมาแจ้งอายัดไว้ตั้งแต่เข้าไทยนะ สิบเจ็ดมกราคมทักษิณยื่นขอความเป็นธรรม ความเห็นอัยการสูงสุดออกได้สามหน้า ตั้งท่ารอรับหลังปล่อยตัวยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ยันไม่ยืดเยื้อซ้ำรอยบอสอยู่วิทยาปอทย้ำเข้าไปแจ้งข้อหาที่โรงพยาบาลตำรวจ ทวียืนการนอนโรงพยาบาลถือว่ารับโทษแล้ว ชี้ถ้าสอบสวนเสร็จแล้วไม่ต้องอายัดตัว กังขาคดีหนึ่งหนึ่งสองไม่เป็นธรรมกับทักษิณ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์กรณีมีม็อบเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศคปทเรียกร้องให้นำตัวนายทักษิณกลับเข้าคุกว่ารัฐบาลให้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกคปทบี้นายกสั่งนำทักษิณเข้าคุกนะคะ อานนท์อาจารย์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์โพสต์เฟซอาวุโสสูงสุดในตระกูลอภัยวงศ์ชี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ใช่ญาติหลังปรากฏข่าวเจ้าตัวอ้างคุณยายเคยอาศัยในจวนของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรพระตะบอง โจรใต้ป่วนรือเสาะยิงถล่มตำรวจดับหนึ่งนายชิงปืนประจำกายลอบวางระเบิด โอ้นราธิวาสไงคุณผู้ชม น่ากลัวจริงๆเลย น่ากลัวจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะขึ้นไปยกข้าว ประหยัดไงอุ่นข้าวกินแล้วก็เอาไอ้แกงกะหรี่เนื้อที่นายหมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ตุ๋นนายหมีที่ลาซานเนี่ย เขาให้ซื้อเข้ามาห้าถุงก็สั่งมาชามนึงใช่ไหมเป็นหกถุง ก็แบ่งให้ช่างแต่งหน้าไปสามถุงแล้วแม่ก็เก็บไว้กินเองสามถุงแล้วเมื่อวานเอามากินแล้วมันเหลือไงมันต้องเททีเดียวสามถุงเลย ก็เลยเอาไปแช่ตู้เย็นแล้ววันนี้ก็เอามาอุ่นกิน แล้วข้าวอ่ะมันเหลืออยู่ใช่ไหม เราก็มาแช่ตู้เย็นมันเสียดายอ่ะ ประหยัดไง เพราะเสาร์อาทิตย์เราไปทำคอนเทนต์เนี่ยเราก็ใช้เงินเยอะมาก สองวันก็หมดไปสองหมื่นนะเสาร์อาทิตย์ ทำคอนเทนต์นี่หมดเงินเยอะมากนะ บางร้านก็เห็นแก่ตัวกับเรา เห็นแก่ตัวกับเราเราก็ลบคลิปออกเลย ลบคลิปออกเลย เราลบคลิปออกเลย เราไม่โพสต์ YouTube ให้เราไม่โพสต์ TikTok ให้ เราไม่โพสต์ Twitter ให้เราไม่โพสต์เพจให้ เราลบออกจากเพจเราเลย อี อีพวกที่เห็นแก่ตัว จะเอาเปรียบเรา กูไปนั่งแดกเฉยๆไม่พูดถึงร้านมึงก็ได้ไอ้สัตว์อย่ามาเห็นแก่ตัว พวกเหี้ยเนี่ยเห็นแก่ตัวเอาเปรียบ นี่ประหยัดไง ข้าว ข้าวมันเหลือ ก็เลยไปอุ่น ไมโครเวฟ มันอาจจะแฉะนิดนึงเพราะเราไปแช่ช่องฟิตเนาะ ไม่แช่ช่องฟิตก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะเราราดน้ำแกงลงไปแล้วเดี๋ยวมันเสียไง อ่ะให้ดูให้ดูให้ดู แกงกะหรี่เนื้อของ แกงกะหรี่เนื้อของนายนายหมี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนายหมีลาซาน ต้นฉบับ อร่อยที่สุดในโลก เกิดมา จนตอนนี้อายุจะ อายุหกสิบห้าแล้วมีเจ้าเนี้ยอร่อยที่สุด แกงกะหรี่เนื้อ คือแบบว่า อร่อยแกงกะหรี่เนื้อเขาอร่อย ไม่มีใส่กะทิ ร้อนร้อนอร่อยมาก อร่อยมากหนึบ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  เอ็นข้าวอร่อยมาก มันไม่ได้เละนะมันนึบ มันเคี้ยวแล้วมันเด้งในปาก อันนี้อันนี้อันนี้ ลองกินดูไม่เคยกินเลยนะกลัว ทุกครั้งที่สั่งมาคือให้ตากล้องกินนะตากล้องมันชอบไง เนี่ยน่าจะเป็นม้ามนะ อืมแล้วจ้าหรือหนม แม่ไม่เคยกินเลยนะแม่กลัว วันนี้ลองกินดู คุณหลุยออกช่องเจ็ดเหรอออกอะไรอ่ะ ออกเรื่องอะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอ ออกช่องเจ็ดเหรอก๋วยเตี๋ยวเหรอ แกงกะหรี่เนื้อตุ๋น กับเอ็นตุ๋น ของร้านในหมี อยู่ตรงลาซานนะ เขามีแฟรนไชส์ตั้งสามสิบกว่าสาขา แต่ตรงลาซานเนี่ยต้นตำรับ ไม่มียืนอยู่ตรงนั้นแหละ ลงข่าวเช้าช่องเจ็ดคืออะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไร ว้าวอ่ะลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์ เพราะคุณหลุยเขา ตอนนี้มีสาขา เขาหุ้นกับเพื่อนเขาไง เพื่อนเขาก็โดนอี อีเน็ตไอดอลกล่องสุ่มทองหลอก เสียหายก็เลยหุ้นกับคุณหลุยไปเปิดที่ แถวบ้านพี่นกกลัวดอกไม้ป่า <coughs> กินไม่หมดคุณผู้ชมอิ่มละ กินไม่หมด มันเยอะนะกินได้อีกวันหนึ่งเพราะว่า สามถุงก็สามร้อยอ่ะ แล้วเมื่อวานนี้แม่กินไปใช่ไหมแล้ววันนี้แล้วเหลือเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นต่อเสียดาย เงินหายาก อันนี้ด้านในแดงนาค เขาซื้อให้แม่กิน ด้านในแดงนาคอ่ะ ก็มาให้ถึงที่บ้านเลยนะ แม่เลยแตะเอียให้ด้านในไปห้าซอง ไปลุ้นเอาว่ากี่ล้าน มายงคึก มายงชิด ล้างปาก เปลือกมันจะเปรี้ยว แต่เม็ดมันอะไม่เปรี้ยวแต่เปลือกมันเปรี้ยว เนี่ย แม่ล้างแล้วแม่ก็แช่ แช่น้ำแข็งไว้ แต่นายแต่งหน้าก็ซื้อให้แม่ อันนี้แพงนะกล่องละพันนะ เชอรี่ อยากกินทุเรียน รอเจมี่เอาทุเรียนมาให้ เชอรี่และนายแรงนะให้มา เขาก็ แช่ในถังน้ำแข็ง แม่กินผลไม้ไม่กิน กินนิดๆหน่อยๆ ล้างปากแค่นั้นเองแต่ให้กินเยอะๆจนเป็นโลกินไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรกินผลไม้ไม่เก่ง อันนี้เราจะมาชงชามะนาว มันจะได้ละลายไขมันที่เรากินเมื่อกี้เนาะ เนื้อมันย่อยยากนะ สองซอง เนี่ย มันย่อยยาก กินอันนี้ มันจะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระช่วยละลาย ไขมัน ในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจ ไม่ให้เราเป็นโรคหัวใจ ช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำ